เรื่องราวที่จะเล่าวันนี้เราจะเล่าผ่านการ์ดฟุตบอลกับเมอร์ลินพรีเมียร์โก1996 1997 ครับการที่จะขยาย branding ของพรีเมียร์ลีกให้ดังไปทั่วโลกมันก็ต้องมีการทำในทุกมิติหลากหลายรูปแบบตัวการ์ดฟุตบอลก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นออกมาอย่างต่อเนื่องให้มีความเรียกว่ากระจาย awareness สำคัญที่สุดของ 196 1997 คือเรื่องราวของฤดูกาลแรกในการคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์ในปีนั้นปีแรกของเวนเกอร์นั้นมีเรื่องราวอะไรกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับพบกับทางด้านของ Football Story by BoyDacZ กันอีก 1 สัปดาห์นะครับวันนี้ครับผมไม่ได้เป็น BoyDacZ เล่าให้ฟังครับแต่วันนี้ผมมีคอนเทนต์ใหม่มาพูดถึงกันนะครับในสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยผมก็เคยเปรยๆไปแล้วแหละว่ามันจะมีคอนเทนต์ทุกวันศุกร์ที่จะมาเล่าเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่ใช่ BoyDacZ เล่าให้ฟังที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบครับตอนนี้เรากำลังพยายามทำคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยที่ในวันศุกร์เนี่ยเรามาพร้อมกับคอนเซปต์ที่ชื่อว่าศุกร์วาไรตี้ครับซึ่งเราจะกำลังพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลเกี่ยวกับอาร์เซนอลที่จะมาเล่าเรื่องในอีกรูปแบบหนึ่งที่จะมาให้พวกคุณนั้นได้รู้จักอะไรมากยิ่งขึ้นกับวงการฟุตบอลและอาร์เซนอลนะครับโดยที่สัปดาห์นี้เนี่ยเรามีการพูดถึงเกี่ยวกับการ์ดครับการ์ดฟุตบอลที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับโดยที่ทางเพจของเราเนี่ยได้รับเกียรติในการร่วมงานกับบริษัทการ์ดแพงครับซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับเรื่องของสะสมเกี่ยวกับการ์ดฟุตบอลซึ่งเป็นการสะสมทั้งในรูปแบบของการสะสมจริงๆและก็สะสมเพื่อการลงทุนนะครับก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เลยจะมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับการ์ดกันนะครับซึ่งไม่ใช่แค่สัปดาห์นี้หรอกนะครับอาจจะมีสัปดาห์อีกหลายๆสัปดาห์กันไปดูนะครับดังนั้นเรื่องราวที่จะเล่าวันนี้เราจะเล่าผ่านการ์ดฟุตบอลแน่นอนครับหากคุณผู้ฟังชอบหรือไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือเปล่ากับคอนเทนต์ที่เราจะตั้งชื่อว่าเรื่องเล่าผ่านการ์ดฟุตบอลนั่นเองครับขอย้อนไปนิดนึงครับว่าบริษัทเมอร์ลินนั้นเป็นบริษัทที่ก่อตั้งในปี 1989 ครับที่ประเทศอังกฤษครับเป็นบริษัทที่ผลิตการ์ดฟุตบอลรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของสติ๊กเกอร์ติดสมุดสะสมด้วยนะครับโดยที่เมอร์ลินเนี่ยเขาได้ลิขสิทธิ์จากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 1993-1994 นะครับซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยในปี 1992 เนี่ยเขาเพิ่ง rebrand จากฟุตบอลดิวิชั่น 1 อังกฤษเนี่ยให้กลายเป็นพรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนแหละในการที่จะขยาย branding ของพรีเมียร์ลีกให้ดังไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยแบบที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีการทำในทุกมิติหลากหลายรูปแบบตัวการ์ดฟุตบอลก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นออกมาอย่างต่อเนื่องให้มีความเรียกว่ากระจาย awareness หรือการรับรู้ของทั่วโลกว่านี่คือพรีเมียร์ลีกนักฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกคือใครสโมสรในพรีเมียร์ลีกมีทีมใดบ้างก็กระจายตัวการ์ดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งใน channel ในการนำพาเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกไปสู่นอกประเทศอังกฤษไปสู่ยุโรปไปสู่ในเอเชียโดยเฉพาะในเอเชียนะครับซึ่งแน่ๆแหละมันทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยการ์ดเหล่านี้ก็เลยเดินทางมาที่ประเทศไทย และทำให้เด็กคนหนึ่งก็คือผมเนี่ยในวัยประมาณสัก 13-14 เนี่ยได้รู้จักกับตัวการ์ดเหล่านี้นะครับโดยที่เราจะมาเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับว่าสำหรับตัวการ์ดตัวนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับเมอร์ลินพรีเมียร์โก1996 1997เนี่ยครับเป็นการ์ดรุ่นที่ 3 ที่ออกมาโดยทางด้านของเมอร์ลินนะครับโดยที่ในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยจะมีทั้งหมด 161 แบบหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ขออนุญาตทำนี้แล้วกัน161 แบบเป็นแบบใบ base ครับเรียกว่าเปิดซองแล้วเจอนะครับแล้วก็จะมีใบพิเศษที่เรียกว่าใบที่เป็นรูปของตัวถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกด้านหน้านี้1ใบแล้วก็จะมีส่วนอีก 20 ใบที่จะเป็นหน้าตาของตัวสโมสรพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นนะครับและที่คลาสสิกที่สุดตลอดกาลของคอลเลคชันนี้คือเขาเรียกว่าใบดำครับหรือว่า International นะครับ International Master of the Game นะครับโดยที่จะมีทั้งหมด 15 ใบหน้าตาแบบนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้สวยมากๆเป็นใบหายากครับว่างั้นเถอะตามหลักแล้วเนี่ยว่ากันว่า 1 กล่องใหญ่เนี่ยจะได้แบบนี้2ใบต้องไปลุ้นเอาเองมีทั้งหมด15 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Ryan Giggs สวยจริงๆนะผมพูดจริงว่าทุกวันนี้เก็บการ์ดยังชอบรุ่นนี้อยู่เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอย่างทางด้านตัวอลันเชอเรอร์อย่างเงี้ย สวยมากนะครับมี 15 แบบเท่านั้นนะครับน่าเสียดายอย่างเดียวสำหรับผมคือไอ้การ์ดใบตัวใบดำเนี่ยมันไม่มีนักเตะอาร์เซนอลนะครับไม่งั้นคงเก็บกันแบบตะบี้ตะบันมากกว่านี้นะครับมีนักเตะหลายคนแต่ไม่มีนักเตะอาร์เซนอลอยู่ในใบดำนะครับแน่นอน พอเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ์ดเนี่ยนักเตะภายในทีมอาร์เซนอลแล้วก็หลายๆทีมเนี่ยก็จะมีการแชร์กันออกมาในส่วนของ 161 ใบที่เป็นใบ base หน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะมีการแยกออกมานะครับซึ่งก็ มันก็จะมีการแบ่งไปตามจำนวนเลยครับทีมใหญ่ก็จะมีสัก10ใบนะครับประมาณ10ใบแล้วก็ถ้าเป็นทีมขนาดกลางหน่อยจะมีสัก8ใบแล้วก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ทีมเล็กหน่อยเช่น Coventry City อย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีแค่6ใบ6ใบก็คือจำนวนผู้เล่น6คนนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับในปีนี้ในคอลเลคชันนี้เนี่ยที่ผมจะเล่าเรื่องราวนี้เนี่ยผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวนักเตะอาร์เซนอลในช่วง 1996 1997 ที่ออกการ์ดมาทั้งหมด10ใบและเรื่องราวสำคัญที่สุดของ 196 1997 คือเรื่องราวของฤดูกาลแรกในการคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์ผู้จัดการทีมที่เป็นตำนานของสโมสรอาร์เซนอลว่าในปี 1996 1997 กับการออกการ์ดที่เป็นความทรงจำของผมในปีนั้นปีแรกของเวนเกอร์นั้นมีเรื่องราวอะไรกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ ทางด้านของเมอร์ลินพรีเมียร์โก 196 197 นะครับก็มีการออกการ์ดครับทั้งหมด 10 ใบที่เป็นนักเตะอาร์เซนอลไม่รวมตัวเรื่องของโลโก้พรีเมียร์ลีกตัวนี้นะครับ10 ใบนี้มีใครกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวของนักเตะกลุ่มนี้ภาพรวมๆของกลุ่มนี้รวมทั้งอาร์เซนเวนเกอร์ผ่านหน้าตาของการ์ด10 ใบนี้นะครับประกอบด้วยเนเชวินเทอร์เบิร์นครับนี่ครับใบแรกเลยเนเชวินเทอร์เบิร์นนะครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ครับนี่ครับออกการ์ดในปีนั้นนะ เอียนไรท์ครับนี่เลยนะครับ เดวิดแพลตครับ พอลเมอร์สัน เดวิดซีแมน ลีดิกสันครับ มาตินคิโอน จอห์นฮาร์สันครับและสุดท้ายจริงๆครับเรพาเลอร์นะครับทั้งหมด10คนครับนี่คือ10คนที่ทางด้านของตัวเมอร์ลินเนี่ยเขาเลือกมาเป็นตัวการ์ดในคอลเลคชัน1996 1997 สังเกตดีว่าจะยังไม่มีทางด้านของอาร์เซนเวนเกอร์เพราะตามที่ผมบอกไปคือเวนเกอร์เพิ่งมาคุมทีมในเดือนตุลาคม 1996 ฤดูกาล 1996 1997 ครับเริ่มต้นโดยการที่อาร์เซนอลนั้นไม่มีผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่เขาปลดบรูซออกจากทีมไปแล้วก็มีการแต่งตั้งทั้งสจวตฮูสตันแล้วก็ตัวแพทไรซ์ขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวเวนเกอร์เข้ามาคุมทีมเดือนตุลาคม 1996 ครับเขาเข้ามาพร้อมกับคำถามมากมายว่านี่คือผู้จัดการทีมชาวต่างชาติคนแรกที่มาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกสำหรับอาร์เซนอลนะครับโดยที่ในส่วนของการเข้ามาคุมทีมของเขาเนี่ยเขาอาจจะมีโปรไฟล์ว่าทำงานกับโมนาโกทำงานกับนองซี่มาก่อนนะครับแล้วก็ไปทำงานในญี่ปุ่นกลับมาโดยที่การที่เขาเข้ามาคุมทีมแบบไม่เต็มฤดูกาลเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าช่วงต้นซีซั่นเนี่ยทางด้านของเจลีกญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ปิดซีซั่นดีนะครับอาร์เซนเวนเกอร์ก็เลยทำงานจนจบภารกิจที่ญี่ปุ่นให้เรียบร้อยในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็เดินทางมาที่อังกฤษอีกครั้งในเดือนตุลาคมแล้วก็เริ่มคุมทีมซึ่งการเข้ามาของเวนเกอร์ในเวลานี้ถูกตั้งคำถามมากมายว่าเขาจะเก่งขนาดไหนกันเชียวว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยโปรไฟล์เขาดีแค่ไหนมาเจออังกฤษทุกคนก็จะมองว่าไม่เข้าใจฟุตบอลอังกฤษหรอกคุณไม่มีทางจะประสบความสำเร็จได้หรอกเรียกว่าถูกปรามาสเยอะมากนะครับแล้วก็โปรไฟล์เวนเกอร์ไม่ใช่โปรไฟล์ที่ใหญ่อะไรในแง่ของณเวลานั้นนะไม่เหมือนเวนเกอร์ในวันที่เดินจากไปกลายเป็น legend ของสโมสรอาร์เซนอลแล้ววงการฟุตบอลทั่วโลกนะครับซึ่งต้องบอกว่าการเข้ามาของเวนเกอร์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆและเขามีการเปลี่ยนแปลงมากมายที่ทำให้วงการฟุตบอลนั้นถูกปฏิวัติในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับเราจะมาดูกันว่า1996 1997 เวนเกอร์ทำอะไรเอาไว้บ้าง ฤดูกาล 1996 1997 ของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับต้องบอกว่าวันที่เขาขุกเข้ามาเนี่ยมันมีคำถามเยอะเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแน่ๆเพราะว่าเขาดูแล้วอาจจะเข้ามาแล้วมีการมองเห็นนักเตะหลายคนศักยภาพไม่ดีอะไรกองหลัง4คนเป็น back four ตำนานอาร์เซนอลจะถูกเปลี่ยนแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับฤดูกาล 1996 1997 อาร์เซนอลเซ็นสัญญานักเตะอยู่แค่4คนซึ่งมันมีเพียงแค่3คนด้วยซ้ำนะครับที่เขาเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงที่เขาคุมทีมนะครับก็คือนักเตะที่ประกอบไปด้วย4คนนั้นนะครับคือจอห์นลูคิชครับอดีตมือ1อาร์เซนอลที่ย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดกลับมาเป็น backup ให้กับเดวิดซีแมนเรมิการ์ดครับกองกลางชาวฝรั่งเศสย้ายมาจากสตราบูร์กแล้วก็ปาติกเวร่าย้ายมาจากเอซีมิลานแล้วก็อีกคนหนึ่งคือย้ายมาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 1997 ก็คือนิโคล่าเนลกาซึ่งมีนักเตะฝรั่งเศสถึง3คนด้วยกันตอนนั้นเวนเกอร์ก็ถูกพูดถึงว่าเอานักเตะบ้านเกิดตัวเองมาพัฒนามาสร้างชื่อในอังกฤษแน่ๆเลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงครับเพราะต่อมามันกลายเป็น French Connection ของอาร์เซนเวนเกอร์ในยุคต่อมานั่นเองนะครับอาร์เซนเวนเกอร์ช่วงแรกที่เข้ามาคุมทีมเนี่ยครับเขาใช้ระบบการเล่นเป็น 3-5-2 เป็นแผนหลักนะครับเหตุผลที่เวนเกอร์ใช้ระบบกองหลัง3ตัวเนี่ยเป็นแผนที่ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลในช่วงที่ปลายๆเวนเกอร์เนี่ยไม่คุ้นแน่นอนเพราะเวนเกอร์ไม่ค่อยได้ใช้แผนนี้เท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวนเกอร์เริ่มต้นการคุมอาร์เซนอลด้วยแผน 3-5-2 ครับ โดยที่ทำไมถึงใช้เหตุผลคือ เพราะว่าตัวอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยเขาไม่มี pre-season ในช่วง 1996 1997 จากการที่มาคุมทีมในเดือนตุลาคม และก็ในส่วนของบรูซ รีออกซึ่งเป็นผู้จัดการทีมคนก่อนเนี่ยเขาเซตระบบกองหลัง 3 คนไว้ที่อาร์เซนอลพอเขาออกจากทีมไประบบการเล่นยังคงเป็น 3-5-2 อยู่ ดังนั้นพอเวนเกอร์เข้ามาไม่มี pre-season ก็อยากที่จะเข้ามาโดยที่ยังไม่รีบจะปรับเปลี่ยนอะไรแบบชัดเจนนะครับเขาก็รีบที่จะให้ใช้ 3-5-2 ไปก่อนไม่รีบเลยนะครับใช้ 3-5-2 ไปก่อน แล้วก็พยายามฝึกซ้อมให้มีนักเตะเปลี่ยนเป็นระบบ 4-4-2 ในเวลาต่อมาเรียกว่าใช้แผนเดิมไปควบคู่กับการซ้อมแผนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับค่อยศึกษาค่อยเปลี่ยนกันไปสุดท้ายแล้วในช่วงกลางฤดูกาลเป็นต้นมาอาร์เซนเวนเกอร์ก็ใช้ 4-4-2 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับแล้วก็ใช้แผน 4-4-2 เนี่ยยึดกันมาประมาณเกือบ10 ปีด้วยกัน ก่อนที่ช่วงท้ายๆก็มีปรับทั้งเป็น 4-3-3 4-2-3-1 แล้วก็เรียกว่าอีกหลายรูปแบบที่มีการปรับเปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลนั่นเองโดยที่ในส่วนของการสร้างผู้เล่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเขาเซ็นสัญญานักเตะเพียงแค่ 3-4 คนเท่านั้นแล้วก็เป็นนักเตะฝรั่งเศสไปแล้ว3คนด้วยกันสิ่งที่เวนเกอร์ทำเนี่ยคือเวนเกอร์แทบจะไม่แตะต้องแกนหลักของอาร์เซนอลเลยนะครับโดยที่ในช่วงแรกเนี่ย11 ตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะเป็นชุดเดิมทั้งหมดภายใต้แผนการเล่นระบบ 3-5-2 ด้วยกันโดยที่ในส่วนของตัวการ์ดเมอร์ลินที่ผมนำมา represent วันนี้เนี่ย มันมีนักเตะเกือบค่อนทีมที่อยู่ในตัวการ์ดใบนี้ไปดูกันว่ามีใครกันบ้างครับนายทวารครับใช้ทางด้านของตัวเดวิดซีแมนนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับขณะที่ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับนายเจวินเทอร์เบิร์นแล้วก็ลีดิกสันเป็นตัววิงแบ็กสองข้างในระบบ 3-5-2 นะครับ3เซนเตอร์การ์ดคอลเลกชันนี้น่าแปลกอย่างหนึ่งคือมีเพียงแค่มาตินคิโอนเพียงใบเดียวส่วนสตีฟโบเนี่ยไม่รับการเลือกขณะที่ส่งโทนี่อดัมผู้ซึ่งเป็นกัปตันทีมของสโมสรเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยเขามีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการติดแอลกอฮอล์นะครับซึ่งเรียกว่าเป็น alcoholism เลยแหละนะครับทำให้ภาพลักษณ์ของอดัมนั้นอาจจะไม่ได้รับการถูกคัดเลือกขึ้นมาในการ์ดคอลเลกชันนี้นะครับส่วนตรงกลางด้วยแผน 3-5-2 เนี่ยวิงแบ็ก2ข้างไปแล้วเซนเตอร์แบ็ก3คนตรงกลางเนี่ยใช้3คนครับซึ่งประกอบไปด้วยเดวิดแพลตนะครับ เรย์พาเลอร์แล้วก็ตัวพอลเมอร์สันเป็น3กองกลาง ส่วนด้านหน้าเนี่ย ตรงการ์ดเมอร์ลินเนี่ยเลือกทั้งคู่หน้าตัวจริงและ1ตัวสำรองมาคู่หน้าตัวจริงของในปีนั้นเนี่ยใช้ทางด้านของเอียนไรท์แล้วก็ทางด้านของตัวเดนิสเบอร์แคมป์โดยที่ใบสุดท้ายคือตัวสำรองของซีซั่นนั้นก็คือทางด้านของตัวจอห์นฮาร์สันนั่นเองครับ การเข้ามาของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับเราจะพูดถึง2ส่วนนะคือเรื่องของในสนามและนอกสนามในสนามเนี่ยวันนี้ผมขอไม่เล่าเรื่องอะไรมากมายผมเชื่อว่าผมจะไปเล่าใน BoyDacZ เล่าให้ฟังในหลายๆเรื่องแน่นอนนะครับขอเก็บไว้ก่อนแต่ขอเรื่องในสนามเนี่ยเอาเรื่องของผลการแข่งขันก่อนแล้วกันปีนั้นเนี่ยเวนเกอร์คุมทีมครั้งแรกอาร์เซนอลเนี่ยจบด้วยการคว้าอันดับ3ในพรีเมียร์ลีกครับแพ้ไป7เกมด้วยกันแล้วก็ต้องบอกว่าการจบอันดับ3ในปีนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความจบฤดูกาลที่ขมขื่นนิดๆนะครับเพราะว่าปีนั้นเนี่ยแม้ว่าแชมป์จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแต่อันดับ2 3 4 ก็คือนั้นของนิวคาสเซิล อาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจบด้วยการมีคะแนนเท่ากัน 68 คะแนน แต่สุดท้ายแล้วตัดสินกันด้วยลูกได้เสียครับนิวคาสเซิลดีที่สุดทำให้นิวคาสเซิลจบฤดูกาลนั้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกในการเล่นรอบคัดเลือกนะครับส่วนอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลที่เป็นอันดับ 3 และอันดับ 4 เนี่ยจบด้วยการไปเพียงแค่ยูฟ่าคัพนะครับโดยที่ฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยหลังจากที่ผิดหวังจากการที่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเนี่ยก็ทำให้ในฤดูกาล 1997-1998 เนี่ยพวกเขามีการเสริมทีมครั้งใหญ่นะครับและทำให้ปีนั้นเป็นปีแห่งความสำเร็จของพวกเขาในเวลาต่อมาในส่วนของนอกสนามครับต้องบอกว่าเรื่องที่สำคัญกว่าครับกับ 1996 1997 ของเวนเกอร์เนี่ยนอกจากเรื่องการปรับแผนการเล่นก็ดีนอกจากเรื่องราวของการทำทีมที่เป็นเกมรุกมากยิ่งขึ้นเวนเกอร์ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆมากมายเหลือเกินนอกสนามและวันนี้คอนเทนต์นี้จะเล่าเรื่องนี้เป็นสำคัญครับ เรื่องราวนอกสนามของตัวเวนเกอร์นะครับมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างครับผมเชื่อว่าเรื่องนึงที่หลายคนรู้จักแล้วแล้วอยากจะไม่รู้ detail ก็คือเรื่องของการกินครับอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยเป็นคนที่เข้ามาคุมทีมในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยครับแต่ก่อนหน้านั้นประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยที่เขารู้ว่าเขามีโอกาสจะได้งานที่อาร์เซนอลเนี่ยครับเขาก็มีการศึกษาหลายเรื่องด้วยกันแต่สิ่งหนึ่งที่เขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยคือเรื่องของพฤติกรรมการกินครับการกินดื่มของนักกีฬาเมื่อก่อนนะครับในยุคฟุตบอลยุคประมาณ 90 เนี่ยมันไม่ได้มีการมานั่ง fix ว่าจะต้องกินอาหารแบบใดนอนแบบใดดื่มแบบใดเรียกว่าค่อนข้างจะทำงานให้ได้แล้วกันทำงานจบทุกอย่างจบสิ้นวันไปตกเย็นจะไปดื่มเหล้าอะไรมันไม่มีข้อบังคับเป็นตายตัวเป็นวินัยขนาดนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เวนเกอร์เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยนักกีฬาหลายคนเรียกว่าเมามาซ้อมก็มีหนึ่งนั้นคือโทนี่อดัมซึ่งทำให้สุดท้ายแล้วเขาต้องถูกไปส่งไปบำบัดเลยนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งเวนเกอร์เนี่ยเอาอดัมไปอยู่ปารีสเดือนหนึ่งไปทิ้งไว้ที่นั่นแล้วครับไปเข้าสู่ระบบการบำบัดจริงๆจังๆเลยนะครับโดยที่เรื่องของการกินอาหารเนี่ยครับนอกจากเรื่องสุราห้ามดื่มแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นนักเตะอาร์เซนอลโวยวายมากๆเลยในเวลานั้นคือเรื่องของ Energy Bar ครับหรือแท่งช็อกโกแลตพวกยี่ห้อมาร์สยี่ห้ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่นักเตะอาร์เซนอลชื่นชอบมากๆพวกเกี่ยวกับ Snickers หรือบาร์ทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ในยุคก่อนนะครับเวลาที่นักเตะอาร์เซนอลจะลงแข่งระหว่างลงแข่งก็ดีหลังจบเกมหรือก่อนเกมเนี่ยไอ้แท่ง Energy Bar ตรงเนี้ยมันจะถูกแนบมาพร้อมกับน้ำอัดลมบ้างบางทีแอบมีเบียร์เบาๆด้วยก็มีนะครับถ้าถูกวางไว้ในห้องแต่งตัวไว้ในหลังรถเวลาขึ้นรถบัสไปกับทีมเวลาไปเล่นเกมเยือนนักกีฬาเนี่ยเขาจะกินในของพวกนี้ครับในช่วงที่ก่อนแข่งระหว่างแข่งหลังแข่งมันติดจนกลายเป็นนิสัยซึ่งถ้าว่ากันตามจริงถึงยุคนี้ใครมานั่งพูดว่านักบอลกินแท่งช็อกโกแลตเนี่ยทุกคนโหบ้าไปแล้วกินแบบไม่กลัวอ้วนเลยหรือไงแบบมันเป็นน้ำตาลไม่ดีของร่างกายนะผมรู้ว่าของหวานเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายถ้ากินมากเกินไปนะครับแต่ยุคนั้นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นครับยุคนั้นคิดแค่ว่าให้มันมีน้ำตาลให้มันเกิดพลังงานระยะสั้นหรือเรียก quick sugar นี้ให้มากแล้วที่สุดเนี่ยเวนเกอร์พอเห็นแล้วเวนเกอร์บอกไม่ได้อย่างนี้มันเป็นผลเสียกับร่างกายระยะยาวก็เริ่มที่จะแบนครับเขาก็เริ่มที่จะให้ทางด้านของตัวทีมงานเนี่ยเอาพวกนี้ออกไป แรกๆนักเตะไม่พอใจครับเอียนไรท์เป็นคนหนึ่งที่โวยวายหนักมากครับเอียนไรท์ถึงกับร้องเพลงว่าแบบเอามาของฉันคืนมาเอามาคืนมาเราคือแท่งช็อกโกแลตเนี่ยเอาคืนมาอยากกินนะครับนักเตะหลายคนก็บอกเนี่ยบางคนติดแบบเสพติดเลยอะแบบเลิกแข่งปุ๊บนะถ้าขึ้นรถหรือว่าถ้าจะกลับบ้านนะจะต้องหยิบไอ้แท่งเนี้ยไปกินด้วยเพราะว่าเหมือนกับกินจะได้แบบหายหิวแล้วรู้สึกว่าเดินทางต่อได้ทำงานต่อได้หรือว่ากลับบ้านได้อย่างมีความสุขแต่พอเวนเกอร์ตัดส่วนนี้ออกเนี่ยเรียกว่านักเตะไม่พอใจอย่างมากแต่เวนเกอร์ยืนยันว่ายังไงก็ต้องเอาออกคุณต้องปรับเปลี่ยนวิธีการกินใหม่ทั้งหมด ต่อมาครับเวนเกอร์บอกว่าเรื่องไอ้ช็อกโกแลตเนี่ยว่าแย่แล้วไปดูที่โรงอาหารครับไปดูโรงอาหารของสโมสรครับว่ามันมีอะไรบ้าง เขาบอกเลยว่าในข้อมูลหนังสือที่ผมได้อ่านมาเนี่ยมีการพูดเลยว่าเวนเกอร์เห็นอาหารแล้วปวดหัวครับมันมีเบคอน มันมีของที่เป็นไขมันสูงๆมันมีเค้กมันมีอะไรมากมายที่แบบโอ้โหแบบนักกีฬาไม่ควรกินนะครับเยอะมากเขาก็เลยไปคุยกับทางด้านของตัวร็อบฟ็อกครับซึ่งเป็นทางด้านของพ่อครัวในเวลานั้นของอาร์เซนอลว่าไหนดูซิว่า you ทำอะไรให้นักเตะกินบ้างแล้วก็ไปแจ้งกับตัวสโมสตัวพ่อครัวเลยว่า ต่อจากนี้ไปสิ่งที่ต้องแบนคืออะไรบ้างห้ามกินห้ามทำเป็นอันขาดหนึ่งในนั้นที่หลายคนโวยวายมากก็คือนอกจากเบคอนของโปรดแล้วเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าซอสมะเขือเทศครับ ketchup เนี่ยหรือซอสมะเขือเทศเนี่ยถูกสั่งแบนที่สโมสรอาร์เซนอลครับห้ามกินเพราะว่ามีแหล่งน้ำตาลมากเกินไปนักเตะอยากได้ซอสทาบาสโกยอมรับได้แต่ ketchup ยอมรับไม่ได้ซอสพริกยอมรับไม่ได้สิ่งเหล่านี้ถูกรีมูฟออกไปจาก canteen ของตัวสโมสรอาร์เซนอลเลยครับนักเตะก็โวยวายอีกแบบบางคนกินแบบEnglish breakfast นะครับมีไข่ดาวบ้างบางทีกินกับไส้กรอกบ้างบางทีมันมี ketchup หยอดสักเล็กน้อยซอสสักหน่อยหรือกระทั่งมีพวกซอส soy sauce บ้างอะไรเงี้ย เวนเกอร์บอกหมดเลยครับบอกไม่ได้ you ต้องกินปลานึ่ง you ต้องกินบรอกโคลี you ต้องกินอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายแต่ไม่ใช่ you มานั่งกินเบคอนไม่ได้อย่างนี้ you ชีวิต you พังแน่การออกกำลังกายมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรร่างกายอยู่เลยทำลายร่างกาย แบนพอแบนเสร็จปุ๊บคราวนี้เตะก็โวยวายครับพวกเด็กบอกโอ้อยู่งี้ทรมานก็เลยไปหาวิธีว่าจะทำยังไงก็ไปเจรจาต่อรองว่าอะไรที่พอได้บ้างอะไรที่พอจะกินได้บ้างไม่ได้บ้างก็เรียกว่าเวนเกอร์เองก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแบบหักดิบครับก็เริ่มมีการที่มานั่งคุยกันว่าโอเค อะไรที่เขายอมรับได้อะไรที่เขายอมรับไม่ได้ว่าห้ามอยู่บนโต๊ะอาหารสุดท้ายแล้วทางที่สุดแล้ว ketchup นั้นถูกแบนถาวรครับแต่ก็จะมีพวกทาบาสโกได้บ้างพริกไทยติดมาได้บ้างเกลือได้นิดหน่อยนอกนั้นถูกแบนเรียบนะครับนี่คือสิ่งที่เวนเกอร์พัฒนาเรื่องที่2ในเรื่องของพัฒนาเรื่องของการกินอาหารและมันกลายเป็นที่เรียกว่ามาตรฐานที่ทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกใช้ในเวลาต่อมา โดยเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารเนี่ยครับมันยังมีเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวสารอาหารด้วยอันนี้ต้องบอกว่า peak มากครับอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยมีการจ้างครับจ้าง2คนคือฟิลิปโบเซลครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกกับทางด้านของตัวยานโรเกียเนี่ยซึ่งเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับพวก nutrient อาหารหรือสารอาหารเนี่ยมาดูเลยครับว่าสโมสรอาร์เซนอลวันนี้ทำอาหารเหล่านี้เนี่ยมันมีประโยชน์กับร่างกายครบถ้วนแค่ไหน มีการตรวจวัดสารอาหาร มีการดูร่างกายนักกีฬาทุกคนเลยว่าสภาพร่างกายเป็นอย่างไร ดูแลกันยังไง นู่นนี่นั่นทำเป็นกิจลักษณะครับ ถึงขั้นบางครั้งมีการตรวจฉี่ด้วย ว่าฉี่เหล่านี้ที่ฉี่มาเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์อะไรหลายอย่างว่ามีน้ำตาลในเลือดมากเกินไปไหมเรียกว่าเข้ามาสร้างระบบระเบียบเหล่านี้ให้นักเตะต้องมานั่งดูเลยว่า ถ้าคุณทำได้ตามนี้ คุณถือว่าคุณผ่านเกณฑ์แบบนี้ไม่ผ่านเกณฑ์ และถ้าคุณไม่ผ่านเกณฑ์หลายครั้ง คุณจะโดนลงโทษ นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามืออาชีพที่เวนเกอร์นำเข้ามาในช่วงของตั้งต้นของเขากับอาร์เซนอลนะครับ นอกจากนี้ครับมันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องคลาสสิกก็คือเรื่องการดื่ม อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นนะครับว่านักเตะสมัยก่อนเนี่ยพอแข่งจบก็เมาได้เลย บางทีแบบเสาร์อาทิตย์ก็ปาร์ตี้ได้เลย ไม่มีใครไปนั่งยุ่งกับคุณ ขอแค่ว่าวันจันทร์มาซ้อมได้ปกติ ขอแค่ว่าวันแข่งคุณพร้อมลงเล่นก็เป็นใช้ได้ โทนี่อดัมคือเป็นตัวอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับ บางทีเรียกว่าบางครั้งเนี่ยนักเตะหลายคนยืนยันว่าได้กลิ่นเหล้าจากอดัมในการซ้อมก็มี คือเรียกว่าอดัมเมาค้างข้ามคืนมาครับทำให้เป็นปัญหาใหญ่มากๆ สิ่งหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมอาร์เซนอลแล้วมันเกิดขึ้นคือสิ่งที่เรียกว่า Tuesday Club Tuesday Club เนี่ยหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเมากันทุกวันอังคารเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับ Tuesday Club ถูกตั้งโดยโทนี่อดัมครับแล้วก็จะมีในส่วนของเรย์พาเลอร์เป็นคู่หูคู่ซี้ในการดื่มครับแล้วก็มีนักเตะอีกหลายคนหนึ่งนั่นคือพอลเมอร์สันเรียกว่า 3 คนนี้ เป็น trio ทุกวันอังคารต้องไปดื่มกัน เหตุผลทำไมถึงเป็นวันอังคาร เพราะว่าสมัยก่อนนะครับอาร์เซนอลไม่ได้มีสนามซ้อมลอนดอนโคลนี่หรืออาร์เซนอลเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ทุกวันนี้ สมัยก่อนเนี่ยอาร์เซนอลเช่าสนามของมหาวิทยาลัยที่ว่า University College London หรือ UCL เนี่ยในการที่จะไปเช่าสนามแล้วซ้อมกัน โดยที่การซ้อมก็จะเป็นการซ้อมแบบปิดนะครับ ทางด้านของมหาวิทยาลัยก็จะไม่ใช้งานสนามนี้ก็ปิดไม่ให้คนเข้าชมนะครับ แต่ว่าเขามีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาขอใช้สนามทุกวันพุธ ซึ่งสนามแห่งนี้ มันจะถูกนำไปใช้ในกีฬาของมหาวิทยาลัย ดังนั้นมันเป็นเรื่องจำเป็นว่าอาร์เซนอลต้องหยุดซ้อมทุกวันพุธ เพราะสนามมหาวิทยาลัยจะเอาไปใช้ ดังนั้นพอวันอังคารปุ๊บเรียบร้อยครับ จบวันอังคารปุ๊บอดัมทักเลยพอลเมอร์ส เรไปคืนนี้ไปให้ยับกันเพราะพรุ่งนี้หยุดซ้อม ก็เลยกลายเป็น Tuesday Club ซึ่งตอนหลังก็มีนักเตะหลายคนก็ไปจอยบ้างบางคนก็ไปดื่มด้วยกินสักไพ่สองไพ่แล้วกลับบ้าน ก็เลยเป็นเรื่องราวของตัว Tuesday Club ที่ออกมา ซึ่งต่อมาเนี่ยตัวแซมเวนเกอร์ก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้ครับ รู้สึกว่านานวันเข้าเนี่ยไอ้ Tuesday Club เนี่ยก็ไม่จบไม่สิ้นนาที ก็เลยว่าถ้าเรียกว่าเป็นลังโจรก็ทลายลังโจรเลยครับ เข้าไปถล่มเลยว่าแบบต่อไปนี้ไอ้ Tuesday Club เนี่ยมันต้องไม่มีต่อไป แต่วิธีการจัดการของเวนเกอร์เนี่ยมันละมุนละม่อมแบบไม่ใช่ว่าเข้าไปถล่มแล้วมันพังทีเดียวครับเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอายุ พูดถึงเรื่องกับประโยชน์ในการรักษาสุขภาพ เหตุผลหนึ่งที่เขาใช้ตรงนี้ได้ดีมากๆ คือเพราะว่าถ้าเราดูจากรายชื่อนักเตะในกลุ่มที่เป็นเซนเตอร์แบ็กหรือนายทวารเนี่ยซีแมน ดิกสัน วินเทอร์เบิร์น มาตินคีโอน สตีโบ อดัม กลุ่มพวกนี้นักเตะกลุ่มนี้ 30 กว่ากันเกือบทั้งนั้น ไม่ 30 ก็ปลาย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 29 30 แล้วครับ คืออายุค่อนข้างเยอะ แล้วมันมีเหตุผลที่ว่ายิ่งอายุมากขึ้นนะครับ การดูแลร่างกายก็จะยากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เวนเกอร์โน้มน้าวเนี่ยนอกจากเรื่องการทานอาหารเนี่ยเขาพูดเรื่องนึงไว้กับทางด้านของมาตินคีโอน แล้วก็ตัวอย่างตัวโทนี่อดัมว่า พวกคุณอยากเล่นฟุตบอลอีกกี่ปี มีการพูดคุยกันว่าจะกินอยู่กัน 3 ปี 4 ปี 5 ปี ตัวเวนเกอร์ก็เลยเอาเรื่องนี้ครับไปพูดกับนักเตะว่าอยากยืนระยะได้อีก 5 ปีไหม อยากเล่นฟุตบอลอาชีพได้ยาวนานมากแค่ไหน แล้วก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือร่างกาย ไม่ใช่แค่จิตใจอย่างเดียว พวกคุณเขา trust ในนักเตะทุกคนเลยว่ากลุ่มนี้เป็นนักเตะที่เล่นด้วยกันมานาน และเป็นนักเตะที่เชื่อว่าจิตใจ mentality ความไม่ยอมแพ้เนี่ยสูงมาก แต่มันจะ เป็นอย่างไรถ้าร่างกายคุณไม่ตามใจที่คุณต้องการ ขยับไม่เหมือนเดิม ดังนั้นถ้าคุณดูแลตัวเองให้ดี หยุดดื่ม หยุดสูบ นอนให้เพียงพอ ออกกำลังกายให้เต็มที่ ร่างกายมันดีขึ้น และเดี๋ยวสิ่งที่คุณอยากจะทำร่างกายจะทำตามที่คุณต้องการได้ นี่คือสิ่งที่เขาเข้าไปครับ แล้วก็พยายามให้เกิดการหยุดการที่จะไป Tuesday Club กัน แล้วก็ค่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ โทนี่อดัมเคยเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เขาติดเหล้าหนักๆเนี่ยครับ แล้วเขาต้องไปบำบัดเนี่ยอาร์เซนเวนเกอร์เป็นคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ มาร์ตินคีโอนก็เคยเล่าให้ฟังในหนังสือOn the Edge ของเขาว่า เวนเกอร์สำคัญมากในการเจรจาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายครับเขาให้ความสำคัญกับทั้งตัวเขาแล้วก็เพื่อนที่เหลือทุกคนอย่างมาก ว่าตัวคีโอนเนี่ยแม้จะเป็นคนไม่ดื่ม แต่ก็มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บง่าย ก็ไปคอยดูแลว่าการดูแลร่างกายต้องเป็นอย่างไรทานอาหารแบบไหนนอนแบบไหนทุกอย่างดูแลหมดนะครับและนั่นทำให้ตัว back four ในตำนานของอาร์เซนอลเนี่ยทั้งตัวดิกสันวินเทอร์เบิร์นอดัมคีโอนโบซีแมนเนี่ยกลุ่มนี้ถึงสามารถยืนระยะได้ยาวนานขึ้น ส่วนหนึ่งเกิดจากการทานอาหารที่ถูกต้องการพักผ่อนที่เพียงพอแน่นอนที่สุดคือเรื่องการซ้อมที่ถูกวิธีของอาร์เซนเวนเกอร์และนี่คือเรื่องราวของส่วนการทำงานนอกสนามที่เป็นสิ่งที่ปฏิวัติสโมสรอาร์เซนอลไปตลอดกาลเอาละครับนั่นคือเรื่องราวในสนามและนอกสนามของเวนเกอร์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าในการ์ด10ใบที่ผมอยู่บนหน้าผมเนี่ยสุดท้ายแล้วนักเตะเหล่านี้นะครับจากการที่เชื่อว่าในอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างกับพวกเขาจบฤดูกาลนั้นเป็นนอกจากจบที่3แล้วเนี่ยหลังจากนั้นพวกเขามีเส้นทางเป็นอย่างไรกันบ้างเราจะเล่าผ่านการ์ดกันนะครับอย่างที่บอกคอนเซปต์ของเราคือเล่าผ่านการ์ดนะครับเดวิดซีแมนครับซีแมนเนี่ยหลังจากจบฤดูกาล 1996 1997 ไปเนี่ยเขาอยู่กับอาร์เซนอลยาวนานครับเขาจบอาร์เซนอลในปี 2003 นะครับแล้วก็ย้ายไปแมนซิตี้ประมาณสักครึ่งซีซั่นแล้วก็เลิกเล่นที่นั่นนะครับซีแมนประสบความสำเร็จอย่างมากครับได้ดับเบิลแชมป์ในปี 2001 2002 ได้เอฟเอคัพ 2003 ด้วยนะครับในช่วงท้ายของชีวิตนะครับปัจจุบันนี้ซีแมนก็ยังมีความสุขเรียกว่า happy retirement อยู่นะครับเป็นเรียกว่ามีพอดแคสต์ของตัวเองชื่อว่าซีแมนเซแล้วก็มีชีวิตที่ดีนะครับกับการเล่นฟุตบอลอาชีพของตัวเองอย่างมากนะครับขณะที่ส่วนของฟูลแบ็กที่ในคอลเลกชันนี้ออกมาแค่3คนคือดิกสันวินเทอร์เบิร์นแล้วก็มาตินคีโอนเนี่ย3คนนี้ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของพวกเขานะครับคีโอนเนี่ยเลิกเล่นฟุตบอลในช่วงประมาณปี 2005 กับสโมสร ถ้าผมจะเป็นเรดดิ้งนะครับ ก็เลิกเล่นที่นั่น แล้วก็มีร่างกายที่ดี หนึ่งที่สำคัญที่สุดของตัวคีโอนเนี่ย คีโอนเป็นคนเดียวในกลุ่มไม่กี่คนในอาร์เซนอลยุค 90 ที่ไม่ดื่มเหล้าเลยนะครับทำให้ร่างกายนั้นค่อนข้างดูดี แต่คีโอนมีปัญหาเรื่องข้อเท้าค่อนข้างบ่อยแต่สุดท้ายแล้วก็ยืนระยะถึงอายุ 37 ปีด้วยกันแต่เจวินเทอร์เบิร์นครับหลังจากได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 1997 1998 ไปแล้วเขาก็เล่นกับเวสต์แฮมอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็เลิกเล่นนะครับปัจจุบันนี้เป็น legend ของสโมสรอาร์เซนอลนะครับขายส่วนของลีดิกสันครับอยู่ยาวนานกับวินเทอร์เบิร์นครับเขาเล่นฟุตบอลในปี 2002 ครับได้ถือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2001-2002 นะครับอำลาตัวเองในปีนั้นนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็น legend ของสโมสรเช่นเดียวกัน ขณะที่อีก 2 คนที่ไม่มีตัวการ์ดให้มาโชว์กันเนี่ยสตีฟโบครับเลิกเล่นในปี 1999-2000 กับซันเดอร์แลนด์นะครับช่วงหนึ่งมาเป็นมือขวาเวนเกอร์โดยช่วงหนึ่งมาทำงานเป็นโค้ชของสโมสรอาร์เซนอลทีมสำรองด้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าออกจากวงการฟุตบอลไปแล้วนะครับขายชื่อของโทนี่อดัมเนี่ยหลังจากที่ติดเหล้าอย่างหนักในช่วงกลางทศวรรษที่ 90 นะครับเขาเชื่อมั่นในการจะ comeback กลับมาให้ได้อยากกลับมาสู่จุดเดิมอาร์เซนเวนเกอร์ช่วยเหลือเขาท้ายสุดแล้วนะครับอดัมยืนระยะได้ถึง 6 ปีครับเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพในฤดูกาล 2001-2002 ได้ถือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นการสั่งลาตัวเองนะครับปัจจุบันนี้ทางด้านของตัวอดัมนั้นยังปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ happy retirement ครับมีความสุขมากกับการเล่นฟุตบอลอาชีพครับกองกลาง 3 คนที่มีการพูดถึงกันนะครับขออนุญาตตัดตัวปาติกเวียร่าไปก่อนนะเวียร่าไม่มีการ์ดนะครับเวียร่าเป็นตัวจริงของอาร์เซนอลที่ผมเคยเล่าใน BoyDacZ ให้ฟังไปแล้ว 3 คนนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยกับเรพาเลอร์ที่สุดขอเลือกเรพาเลอร์ก่อนเรพาเลอร์เนี่ยหลังจากเล่นฟุตบอลในช่วงปี 2005 นะครับเพราะเขาเล่นกับทางด้านของตัวมิดเดิลสโบรนะครับออกจากอาร์เซนอลไปหลังจากการคว้าแชมป์ไร้พ่ายนะครับพาเลอร์ทุกวันนี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน legend ของสโมสรที่มีงานต่อเนื่องมากมายนะครับมีทั้งงานนอกงานในมีทำพอดแคสต์มีการสัมภาษณ์ออกมาด้วยนะครับนี่คือพาเลอร์ขณะที่ส่วนของตัวพอลเมอร์ซันดูแย่หน่อยนะครับเมอร์ซันเนี่ยอยู่กับอาร์เซนเวนเกอร์เพียงแค่ฤดูกาลเดียวพอหลังจบฤดูกาล 1996-97 เนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่กับมิดเดิลสโบรแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกหลายที่ครับทั้งส่วนของตัวแอสตันวิลล่าแล้วก็ไปอีกหลายที่มากนะครับสุดท้ายทุกวันนี้เมอร์ซันเป็นหนึ่งใน commentator ของหลายรายการอยู่ในอังกฤษนะครับส่วนเดวิดแพลตครับอันนี้ต้องบอกว่าชีวิตค่อนข้างจะเก็บเงียบพอสมควรครับมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษครับหลังจากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกัน 1997-1998 เขาย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์สั้นๆนะครับแล้วก็ไปเริ่มงานคุมทีมในส่วนของ Player Manager กับซามโดเรียหลังจากนั้นเขาก็ออกจากวงการไปพักหนึ่งครับแล้วก็ไปอยู่กับทางด้านของตัวโรเบโตมันชินีนะครับเป็นมือขวาของมันโชในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2011-2012 ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปัจจุบันนี้แพลตไม่ได้ทำงานที่เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลเท่าไหร่นักนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่เงียบที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอลในยุค 90 นะครับสำหรับตัวเดวิดแพลตนะครับ3คนด้านบนนะครับที่จะมาเล่าในผ่านของการ์ดเนี่ยขออนุญาตเล่าตัวจอห์นฮาร์สันก่อนแล้วกันจอห์นฮาร์สันเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่กับอาร์เซนอลค่อนข้างสั้นในยุคเวนเกอร์ครับเขาอยู่กับอาร์เซนอลเบ็ดเสร็จตั้งแต่ย้ายมาในเดือนกุมภาพันธ์ 1995 เขาเป็นนักเตะคนสุดท้ายที่เซ็นสัญญาโดยจอร์จเกรแฮมครับแล้วก็ออกจากอาร์เซนอลในเดือนกุมภาพันธ์ 1997 ไปสู่เวสต์แฮมเหตุผลที่ฮาร์สันเนี่ยย้ายออกจากอาร์เซนอลเนี่ยง่ายๆเลยครับคือเขาเป็นสำรองของเบิร์กแคมแล้วก็ตัวเอียนไรท์ทำให้สุดท้ายแล้วเขาก็ย้ายไปที่ตัวเวสต์แฮม ตัวฮัสสันปัจจุบันนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนานของสโมสรกลาสโกว์เซลติกครับเขาอยู่ที่นั่นถึง 6 ปีด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่เรียกว่าได้รับการยกย่องสูงสุดของฮัสสันนี่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลครับคือเรื่องของการที่เขานั้นป่วยเป็นมะเร็งหลังจากเล่นฟุตบอลอาชีพครับเรียกว่าเป็นสวมหัวใจนักสู้จริงๆครับเขาใช้เวลามา3ปีสู้กับมะเร็งร้ายและสุดท้ายนั้นเขากลับมาสู่มีชีวิตปกติได้นะครับฮาสันถูกจดจำทั้งเรื่องของการเป็นเซลติกและเรื่องราวของการต่อสู้ชนะมะเร็งได้นะครับนี่คือเป็นหนึ่งในไอดอลของใครหลายๆคนโดยเฉพาะแฟนบอลของเซลติกนั่นเองครับ ขณะที่ส่วนตัวเอียนไรท์แล้วก็ในส่วนของตัวเบิร์กแคมเนี่ยเรื่องเบิร์กแคมนี่คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับเรียกว่าแฟนอาร์เซนอลคุ้นเคยอย่างดีนะครับเลิกเล่นที่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็เป็นตำนานสโมสรมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามเอมิเรตส์สเตเดียมทุกวันนี้นะครับเรียกว่าตำนานของจริงส่วนเอียนไรท์เนี่ยหลังจากจบฤดูกาล 96-97 เขาอยู่กับทีมปีเดียวครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับนี่คือแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกและครั้งเดียวของเขาตลอดการเล่นฟุตบอลอาชีพครับจบด้วยการเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรในเวลานั้น 186 ประตูนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เอียนไรท์ยังคงทำงานเป็น commentator รายการต่างๆมากมายทุกคนยังเห็นเขาอยู่ไรตี้ยังคงเป็นขวัญใจแฟนบอลตลอดกาลของอาร์เซนอลครับและนี่คือเรื่องราวของเรื่องเล่าผ่านการ์ดฟุตบอลเมอร์ลินพรีเมียร์โก 1996-1997 กับปีแรกของอาร์เซน เวนเกอร์การเปลี่ยนแปลงมากมายของสโมสรอาร์เซนอลและความเป็นไปของนักเตะทั้ง 10 คนบนการ์ดคอลเลกชันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับใครชอบไม่ชอบยังไงก็ถ้าผิดพลาดอะไรไปนี่คือเทปแรกยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ติติงกันเข้ามาได้นะครับอยากได้รับคอมเมนต์เหล่านี้เพื่อจะไปพัฒนาต่ออยู่แล้วนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ